เจแถวแรกโอ้โหมาเน่าเลยอย่างนี้ละวายอย่างนี้สวยทุกคนไวละ10ไปเต็มแผงไปเด้ไหลมาต่อเพื่อนไหลไปต่อเต็มแผงอ่ะเต็มแผงอ่ะไปเด้เต็มแผงไปเด้เต็มแผงไปเด้โอ้โหโอ้โหไหลไปเพื่อน ไหลไปเพื่อน วู้ฮู้ ตูดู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  โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพา วา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Thai River Wonder มหัศจรรย์แม่น้ำไทยหรือว่าแม่น้ำขายตะเกียของไทยนั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนเราชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ไว้ด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะทุกคนมา วันนี้อยู่กับตลาดน้ำ อีกหนึ่งอย่างแล้วกันลืมบอกเกือบลืมพูดแล้วทุกคนสำหรับกลุ่ม Lucky Time เฮีย เป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะครับว่าเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะไปแชร์กันไว้ในกลุ่มหรือว่าเกมไหนไม่ปังเกมไหนดูดเงินเกินเราก็จะไปโพสต์เตือนทุกคนไว้เพื่อไม่ให้ยุ่งกับเกมนั้นในเวลานั้นทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสี่ยงในการเล่นนั่นเองก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะสำหรับกลุ่ม Lucky Time เฮียไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมกลุ่มฟรีครับทุกคนวันนี้อยู่กับตลาดน้ำกับเวลาบ่าย 2:39 นาทีจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไป let's go หมายแรก 1,500 พี่ว่าไง มา 1,500 พี่ว่าไงกับทุน 20,000 วันนี้มาจัดตลาดน้ำหนักๆหน่อยสิวะ มันจะจ่ายไหมทุน 20,000 เนี่ยทุกคน เฮียก็อยากรู้เหลือเกินไม่ได้กำไรจากกระดาษ ตลาดน้ำมานานแล้วนะ คือแบบไม่เคยมีกำไรจากตลาดน้ำเลยทุกคน วายอย่างนี้เอลงมาสวย บาหมึกแถวแรก ไม่มาว่ะ คือแบบไม่ได้กำไรมันนานนานแสนนานแล้วสำหรับตลาดน้ำแมงก็แถวแรกโอ้โหไม่มาผักกาดฮะ10ไป มาสนาวได้เล่นโอเคเคลงมาได้วายอีกหนึ่งทีวายอย่างนี้สวยทุกคนวายอย่างนี้สวย มามง คูณไปก่อน ผักกาดอุ้ยมาม่วงผักกาดอู้ผักกาดแถวแรก มาม่วงลงเยอะเกินอยากได้ผักกาดแต่ไม่ให้ อยากได้ผักกาดแต่ไม่ให้ จัดไปที่เงินรางวัลซื้อเพิ่มกัน 1,740 บาทแตกไม้แรกแล้วเฮียเสียวเหลือเกินทุกคน แตกไม้แรกทีไรไม้ต่อไปบรรลัยทุกทีนะสำหรับตลาดน้ำนะดูดิว้าวละ เองจะว่าวจนสุดเลยไหมล่ะ มาม่วงแถวแรกไม่มา เฮ้ย อู้หู เกลือยับกำไรมา300อะเปล่า เจ เจต้องมาแล้วล่ะเพื่อน เจชมพูแถวแรก โอ้โห ไอตัวลงง่ายๆนี่ไม่ยอมมานะทุกคนนะ จัดไปเมกาอีก731 บาท กำไรมา1,069 บาท แตกไม้แรกทีไรเฮียเสี่ยวทุกทีไปต่อ เอา reload เกมแป๊บทุกคนเกมเด้งอีกละ เอาลางไม่ค่อยดีละเกมเด้งอย่างนี้ลางไม่ค่อยจะดีละ เกมเด้งอย่างนี้ลางไม่ดีเลยว่ะ โอ้ย 4 5 ตัวเฉย5 ตัวเสย ไอ แตกดอกแรกทีไรเฮียไม่ค่อยจะมั่นใจ นะทุกคนนะแตกไม้แรกทีไรเฮียไม่มั่นใจเลยไม้ต่อไป โอ้ยวาย เค โอเค โอ้ไม่มีอะไรหลายต่อละ ไม่เอาอะไรต่อละ โอ้ยมันต้องเป็นวายซ้อนกัน2 อันนะทุกคนนะมันถึงจะ work โอ้โหว้าวล้วน เจแถวแรกโอ้โหมาเน่าเลยอย่างนี้ละวายอย่างนี้สวยทุกคนวายละ10ไปเต็มแผงไปเด้ไหลมาต่อเพื่อนไหลไปต่อเต็มแผงอ่ะเต็มแผงอ่ะไปเด้เต็มแผงไปเด้เต็มแผงไปเด้โอ้โหโอ้โหไหลไปเพื่อน ไหลไปเพื่อน วู้ฮู้ ตู้ดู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  ไหลสวยดอกนี้ถือว่าไหลสวยจัดไปที่เงินรางวัลซูเปอร์กับ 4,650 บาทมาว่าตลาดน้ำ ยังไงมาแค่นี้หรือเปล่า มาแค่นี้เปล่า อย่าเพิ่งหมดเพื่อนอย่าเพิ่งหมดไฟ โอ้โหเฮียว่าหมดไฟว่ะ เฮียว่ามันหมดไฟโอเอเลย เอเลยแต่ได้มาสเหนาได้เออีกหนึ่งทีโอเค J ไหลไปต่อ Y ซ้อนๆ Y ซ้อนๆอีกหนึ่งทีภาคกาเต็มระบบไม่เต็มระบบไหลมา J อีกหนึ่งทีไหม วู้ เอาอ่ะวันนี้ภาคมันจัดเลยสำหรับตลาดน้ำทุกคน มันแตกเยอะแท้ว่าเฮียกลัวว่ะแตกเยอะขนาดนี้จัดไปเงินเรา super mega อีก 1,186 บาทโอ้โหเกมรีอีกแล้ว เกมเด้งอีกแล้ววันนี้เกมเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย เกมเด้งรัวๆเลยว่ะเฮ้ย เกมคือมาเด้งรัวๆแถวว่า อึ๊บโอ้โหไม่จ่ายแล้วฮะอึ๊บไม่จ่ายแล้วฮะ แฮปไม่จ่ายแล้ว <laughs> เกมเด้งรัวๆเลยทุกคนกำไรมา 5,000 เฮียออกดีไหมวะเนี่ย ตลาดน้ำเฮียไม่ค่อยไว้วางใจมันเท่าไหร่เลยวะ เฮียไม่ค่อยไว้วางใจเลยวะ เฮียเสียวว่ะทุกคน <laughs> เฮียเสียวว่ะเฮ้ย ไป โอ้โหเกมเป็นอย่างนี้อีกแล้วเกมเด้งเฮ้ยไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ย โอ้โหเด้งอย่างนี้เฮียว่าบันไหลแน่ๆเลยวะทุกคน นี่เกมเด้งบ่อยจัด บันไลแน่ๆบันไลชีวิตกูแน่ๆ เฮียว่าเฮียไม่เอาแล้วดีกว่าทุกคนเกมมันเด้งว่ะ มันแปลกๆว่ะ กำไร 5,000 พอแล้วทุกคนนะอย่างที่เฮียเคยบอกครับว่าไม่ควรเอากำไรไปเสี่ยงนะถ้าแตกขนาดนี้ก็ควรจะออกนะทุกคนนะ อย่าเอากำไรเรามาเสี่ยงทุกคน โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม โอ้โหเนี่ยดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยเลยไม่อยากเล่นต่อนะทุกคนกับเกม Thai River Wonder มหัศจรรย์แม่น้ำไทยวันนี้ไม่เกลือครับกำไรมา 5,000 กับทุน 20,000 เฮียว่าพอก่อนทุกคนเกมมันรีรัวๆอย่างนี้มันไม่น่าจะค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะทุกคนนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไว้ด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น